จะให้นุ่นคู่กับเจมส์ มึงเป็นใครเนี่ยฮะ
อย่าเลอะเทอะ
อย่าเลยเธอเนาะ
ไร้สาระ
เดี๋ยวจะให้เรื่องที่ เดี๋ยวจะให้เรื่องที่มึงไม่ต้องดูอะ จบ คำเดียว
ก็ยังมีแซลมอนนะกินก่อน
ผมเขินนะอะไรเงี้ย เฮ้ยผมเขินนะ
เกิดอะไรวะ
แซลมอน
บอกว่าเดี๋ยวผมไลฟ์สดช่วยเข้ามาไลฟ์ผมหน่อยนะ
เออ
คนเนี้ยนะ
คนเนี้ยที่เขียนว่าให้นุ
ไหนมีคนเห็นบ้างเห็นยัง
ไม่ เห็น
เห็นชื่อปะ
เขาบอกชื่ออะไรนะชื่ออะไรมิดอะไรวะทุกอย่างเนี่ย เขาบอกเขาไม่ชอบนุ กูก็ไม่ชอบมึง ไม่ชอบก็ไปดูคณะอื่นครับนี่คณะเขา จบเปล่า
เอาห้องนี้
นี่คณะเขา
คณะเข้าแล้วก็แฟนกูด้วย จบไหม
มันเป็นอะไรวะ
แพ็คไปไหนมากินข้าวเหรอ
ยังไม่ได้ไปไหน
คือถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือแสดงว่าสถาบันครอบครัวของคุณเนี่ยมันแย่นะ อันนี้พูดตามภาษาตรงๆอะสถาบันครอบครัวของคุณมันแย่นะ
แล้วมาว่าน้องเขาในไลฟ์พี่เขาอะนะได้ไงวะ
เออ ก็แสดงว่าครอบครัวเขาก็คือว่ากันได้ไงแสดงว่าคุณเนี่ยเวลาใครไปว่าพ่อว่าแม่คุณเนี่ยแสดงคุณน่าจะนินทาร่วมกับเขาด้วย เนาะ
แล้วใครแต่ไม่ได้ด้วยน้องเขาพ่อเขาแม่เขาของบ้าปะนะ
โหของกูนี่แต่ไม่ได้เลยเดี๋ยวกูด่าระเบิดระเบ้อหมดอะ มันเคี้ยวด้วย ไลฟ์เขาคุยกันสนุกสนุกให้เนี่ยเขาจะให้เขาแกล้งกันเนี่ยมึงนี่เสือกเสือกเสือก
แต่ละคำเดียวมีสองประเด็น
อืม
มาไม่ดีก็เจอเสือเสือเสือ
อืม
คนที่เมนไม่ได้ดูจริงเนาะ ใครอยากเข้ามา
อย่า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 ขอร้องขอร้อง เนี่ย เสือกเสือกเสือก เขาจะให้นุ่นคู่กับเจมส์ มึงเป็นใครเนี่ยฮะ
อย่าเลอะเทอะ
อย่าเลยเธอเนาะ
ไร้สาระ
เดี๋ยวจะให้เรื่องที่ เดี๋ยวจะให้เรื่องที่มึงไม่ต้องดูอะ จบ คำเดียว
ก็ยังมีแซลมอนนะกินก่อน
ผมเขินนะอะไรเงี้ย เฮ้ยผมเขินนะ
เกิดอะไรวะ
แซลมอน
ก็คอมเมนต์มัน
บอกว่าเดี๋ยวผมไลฟ์สดช่วยเข้ามาไลฟ์ผมหน่อยนะ
เออ
คนเนี้ยนะ
คนเนี้ยที่เขียนว่าให้นุ
ไหนมีคนเห็นบ้างเห็นยัง
ไม่ เห็น
เห็นชื่อปะ
เขาบอกชื่ออะไรนะชื่ออะไรมิดอะไรวะทุกอย่างเนี่ย เขาบอกเขาไม่ชอบนุ กูก็ไม่ชอบมึง ไม่ชอบก็ไปดูคณะอื่นครับนี่คณะเขา จบเปล่า
เอาห้องนี้
นี่คณะเขา